เลย
สินค้าได้เลย
เขาจะส่งไปที่ Apple อันนั้นอีกทีนึงแล้วเขาก็จะส่งมาให้เราใหม่
ครับผม
อ่างั้นก็ มาจะถ่ายวีดีโอแล้วจะลองแกะเพราะว่ามันมี
โอเค พี่ขายดูนะ
แกให้เป็นไหมลูก
ตำหนิ
อ่า
เพราะว่าถ้า ถ้ามันมีปัญหาคือทาง
อ่า
บริษัท อันนี้ก็จะ
ครับ ส่งกลับที่ Apple Apple เขามีหลักฐานชัดเจนแล้วว่ามันเสียหายแน่นอน การันตีอย่างเงี้ยก็เขาส่งของใหม่กลับมา
เออตอนที่ตอนมันมีตำหนิมันไปรับมาจากไหน
สุวรรณภูมิ
งานมาจากสุวรรณภูมิลงเครื่องลงเครื่องบินมามาที่ฮับสุวรรณภูมิแล้วก็ถ่ายงานมาที่รถใหญ่วิ่งมาที่ center แต่ละสาขาของแต่ละจังหวัด แล้วพอ
ตอนไปตอนไปรับเนี่ยเขาได้ถ่ายรูปส่งให้ทางนู้นดูไหม
อันนี้ผมไม่รู้แต่ว่าพอไปถึงหน้างานแล้วผมเจอว่ากล่องงานใดๆก็ตามถ้ามีการบุบสลายหรือแตกหักเราจะมีการถ่ายรูปแล้วก็ทำเป็น checkpoint ยิงในระบบแจ้งไปที่ต้นทางว่ากล่องมีการเสียหาย
อ๋อว่าลูกค้าจะ
แล้วทีนี้ แล้วทีนี้ก็ขึ้นอยู่ว่า
อ๋อ
ให้พวกผมเนี่ยคนเหลี่ยมนำมาส่งว่านำส่งให้ลูกค้าว่าจะรับหรือไม่รับกรณีที่กล่องเสียหายลูกค้ามีสิทธิ์ให้รับได้หรือถ้ารับแล้วถ้ากล่องข้างในเสียหายก็สามารถเคลมได้ จะเป็นแบบนี้ครับผม
อ๋อ เอาคือก็เหมือนว่าทางบริษัทเขารับผิดชอบ
ใช่เพราะว่าเขามีการ
เขาคุยกับทาง Apple แล้ว
ถ้าเราเราใช้ในการทำเป็นแบบ checkpoint ที่เป็นยิงโค้ดในระบบสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ว่าปลายทางเนี่ย
อ๋อ ส่งมา
เจอปัญหาอะไรเจอปัญหาของไม่ครบกล่องแตกเสียหายหรือว่าชิ้นงานพัง
เพราะตอนนั้นถ่ายรูปไปแล้วใช่ไหมที่มีรอย
ใช่ถ่ายถ่ายรอบคนหน้าผมถ่ายไว้หมดแล้วแล้วก็มีการติดเทปแบบนี้อันนี้เทปออกเฉพาะกรณีที่มีการกล่องเสียหายหรือว่ามีการ
โอเค
repack
อ่าอย่างนั้นถ้าแกะดูถ้ามันมีปัญหาผมก็จะส่งคือ
เท่านั้น อ่าได้ครับเดี๋ยวผมอยู่ด้วย
อ่า
ผมเพราะว่ามันมีปัญหาผมต้องอยู่ด้วย ใกล้ๆก็ได้เลย <laughs> ใกล้ๆอ่า
ก็ให้ดูก่อนว่าเนี่ยมันมีปัญหาตรงนี้ที่
อ่าดึงดึงออกแล้วครับดึงออกเลยโอเค
ที่
ครับผมดึงออกเลย
มันเป็นอย่างงี้
อ่าอ่าเรา
ก็เห็นถึงกล่อง
อ่าครับ
อ๋อมันเจอกล่องอันนี้
เออมันเป็นกล่องอันนี้
ครับผม
เอาเอียงเอาเอียง
เดี๋ยวผมจับให้
เออเอียง
อ่าโอเค
แต่กล่องมันไม่เป็นไร
ลองเช็คดูนะครับแกะเช็คดูก็ได้
มันก็ต้องแกะดูข้างในอันนี้คืออะไร
จะดูเลยครับจริง
อันนี้มันเป็นแบบพวกวันผลิตว่าวันไหนอะไรอย่างนี้
เป็นบาร์โค้ดผลิตเป็น serial เฉยอันนี้สำคัญนะเก็บไว้ พวกกล่องอย่าไปทิ้งนะครับเวลาไปหาเคมาแล้วจะเป็นเคทั้งกล่อง
ทางแกะอยู่ตรงไหนอะวะอ๋ออยู่นี่
เออดูตรงนี้
ผมก็ส่งอย่างเดียวก็ไปส่งถึงลูกค้าแกะดูอยากดูเลย
<laughs>
ก็จะส่งไม่กี่ตังค์ซื้อหรอก แพง
เพราะมันแพงไงถ้ามันมี
ใช่ใช่
ถ้าเกิด
ถ้า
กล่องเป็นอันนี้มาอย่างนี้ด้วย
ถ้าไม่ใช้ของนักศึกษานะราคาสูงมากนะ
เออ หนูก็เลยใช้รอนักศึกษาถ้าซื้ออันนั้นหนูก็
แต่ผม ผมก็เข้าไปดูเล่นอยู่เหมือนกัน
ซื้อไม่ได้ หนูก็มันราคาสูงเหมือนกัน
เข้าไปดูเล่นอยู่ ใช่ ส่งทุกวันเลย โอ้ ว้าว อ๋อ
คือผมสั่งสีนี้ไปไหนเนี่ย
เทาสเปซเกย์ เปิดทางไหนอ่ะเอาทางนี้
อืม
ครับ แต่ก่อนเนี่ย iPhone สิบสองนี่ส่งเยอะมากช่วงหลังเป็นแต่ iPad อย่างเดียวแล้ว iPhone สิบสองไม่ค่อยมีแล้ว
อ๋อมันมันต้องเรียนนะเอามาไว้เรียนเนี่ย
อืม
แต่ก็ไม่มีไม่มีอะไรไม่ต้อง
ดูหน้าจอ
อืม
มีปัญหาอะไรไหม
พูดถึงถ้ากล่องไม่ไม่บิดข้างในก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร
เออแต่แต่หนูว่าถ้ากล่องไม่ถึงข้างกล่องบุบหรืออะไรหนูว่าก็ไม่เป็นไรหรอก
อืม อืม
เพราะกล่องมันก็แข็งอยู่ด้วยเนี่ย กล่องหนาตึบเลย
อ่า โอเคนะ
แพงไหมครับเนี่ย ผมอยากจะซื้อให้ลูกเหมือนกันนะเนี่ย
ประมาณ
สองหมื่น
สามหมื่น
สามหมื่นเลยเหรอ
สามหมื่นกว่ามันหนูเพิ่ม
อ๋อเหมือน
อืม
อันนั้นไปด้วยไง
มันไปเพิ่มนั้นเป็นสี่หมื่น
อืม
สี่หมื่น
เพิ่มความ
ไอ้แคร์ใช่ป่ะผมเคยเห็นอยู่
หนูเพิ่มความจุ
ประกันแคร์
สี่
ความ
อ๋อเหรอ
หมื่นกว่า
อะไรเงี้ย
โอ้สุดยอดเลย ใช้ได้นานเลยครับ Apple
เออหนูกะจะใช้ให้นานๆเพราะว่ามันแพงเลย
คุ้มค่า อ่ามัน
นี่แค่นี้เองของแถมมาเนี่ย
ซอฟต์แวร์ซอฟ ซอฟซอฟต์แวร์มันดีซอฟต์แวร์มันดี
ใช่ใช่
อัปเดตตลอดมันใช้งานได้ยาวนาน อืมใช้ได้
อ่ะ ดูมองดี
พ่อดูให้หนูดิ ไม่เป็นไร เพราะมันเอาออกได้
ก็ลองใช้งานดูนะครับถ้าเกิดเจอปัญหาในการใช้งานก็แจ้งแจ้งเพิ่มได้ถ้าเกิด
เพราะว่ามันยังมีประกันหนึ่งปีใช่ไหม
เพราะว่าพวกเนี้ยมันมันประมาณว่าถ้าเราไม่พึงพอใจมันก็มันก็เปลี่ยนได้นะหรือว่าคืนได้ที่ลูกค้าหลายๆคนเขาใช้แล้วเขารู้สึกไม่พอใจเขาไม่ชอบเขาก็ขอคืนนี้ก็
อ๋อ
มัน
มีนะฮะก็เจอ
มันถึงแค่กล่องไง
ก็เจอบ่อยเหมือนกัน
ไม่เป็นไรใช่ไหมกล่องมันหนาไม่
กล่องเออไม่เป็นไร
ครับผม
เป็นไร อืม
โอเค
ครับทีนี้ก็เหลือแต่การปัญหาการใช้งานลองใช้ดูนะครับเจออะไรไม่ถูกใจก็แก้เปลี่ยนเลยหรือไม่คืนเลยได้หมด
มันก็ต้องลอง
ผมก็คืนประจำแหละอืมหรือว่าแต่ว่าจะเป็นไอโฟนสิบสอง
เปิดเครื่อง
<laughs> ชอบคืนกัน
เพราะเวลาถ้าเกิดเปิดเครื่องอะไรดูแล้วมันมันมีปัญหาทำไง
อ่ามีปัญหาก็ที่ Apple นะครับติดต่อที่ Apple
ก็ต้องแจ้งที่ Apple ใช่ไหม
เราก็ต้องโทรไปถามนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ